สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอง8 Studio แล้วหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ไม่ใช่หนังใหม่นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูและถ้าหากใครเคยดูแล้วเนี่ยก็สามารถฟังผมสปอยได้มีชื่อเรื่องว่า Alita Battle Angel เป็นหนังในปี 2019 และก่อนจะไปรับชมกันนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอย support ให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจมาสปอยหนังให้คุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนได้รับชมกันไลน์แอดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจออย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับหรือจะไปคลิกที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันครับผมในโลกอนาคตวันที่โลกของเรานะครับพัฒนาไปสู่ยุคเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดผู้คนเนี่ยก็จะสามารถนำชิ้นส่วนของหุ่นยนต์มาทดแทนอวัยวะที่เสียไปได้และหลังจากจบสิ้นสงครามอวกาศที่โลกของเราก็ได้เหลือพื้นที่เพียงน้อยนิดโดยมีเมืองลอยฟ้าชื่อว่านครซาเลมและเมืองที่อยู่บนพื้นดินพวกเขานั้นจะเรียกเมืองนี้ว่าเมืองเศษเหล็กครับซึ่งคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเศษเหล็กก็จะไม่เคยมีใครได้ขึ้นไปยังเมืองซาเลมนะเป็นการแบ่งชนชั้นกันอย่างชัดเจนครับและที่เมืองเศษเหล็กก็มีหมออีโดเป็นหมอที่คอยซ่อมแซมรักษาอวัยวะให้กับคนในเมืองหมออีโดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าบางคนที่ไม่มีเงินรักษาหมออีโดก็จะรักษาให้ฟรีๆเลยครับจนมาวันหนึ่งในขณะที่หมออีโดทำการคุ้ยเศษเหล็กที่ถูกทิ้งลงมาจากเมืองซาเลมเพื่อนำไปทำอวัยวะให้กับคนในเมืองเขาก็ได้ไปเจอกับซากของไซบอร์กที่ถูกทิ้งลงมาครับแล้วหมออีโดก็พบว่าซากของไซบอร์กที่ถูกทิ้งลงมานั้นยังคงมีชีวิตอยู่หมออีโดจึงนำซากไซบอร์กกลับมาที่บ้านด้วยแล้วก็ทำการซ่อมแซมมอบร่างใหม่ให้กับไซบอร์กตัวนั้นซึ่งมันก็คือร่างของลูกสาวหมออีโดที่ตายไปแล้วนั่นเองครับหลังจากที่ไซบอร์กเธอได้ฟื้นขึ้นมาก็เพราะว่าเธอนั้นจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างแม้กระทั่งชื่อของตัวเองเธอก็ยังจำไม่ได้เลยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยหมออีโดก็ได้พาไซบอร์กออกไปดูนครซาเลมเพื่อจะช่วยให้เธอจำอะไรได้บ้างแต่ก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีครับเธอก็ได้เหลือบไปเห็นป้ายชื่อของหมออีโดที่ติดอยู่หน้าร้านไซบอร์กก็เลยขอให้หมออีโดเนี่ยตั้งชื่อให้กับเธอครับหมออีโดก็ได้ตั้งชื่อให้เธอว่าอาริตาซึ่งมันก็คือชื่อของลูกสาวที่เสียไปแล้วนั่นเองแล้วอาริตาเธอก็ชอบชื่อนี้เอามากๆเลยครับจึงขอใช้ชื่อนี้จนกว่าเธอจะจำชื่อตัวเองได้พออาริตาเดินเล่นไปในเมืองสักพักเธอก็ได้ไปเห็นการแข่งขันมอเตอร์บอลซึ่งมันก็เหมือนว่าจะมีอะไรโดนใจให้เธอหลงไหลในมอเตอร์บอลเอามากๆหลังจากนั้นอาริตาก็ไปพบกับหมาน้อยตัวหนึ่งขณะที่เธอกำลังเล่นกับหมาตัวนั้นก็ได้มีใบปลิวประกาศจับที่มีค่าหัวถึง 20,000 ปลิวมาตกตรงหน้าพอดีเป็นใบประกาศจับพวกโจรที่ชอบขโมยชิ้นส่วนไปขายนะครับแต่ว่าในขณะที่เธอมัวแต่อ่านใบปลิวเนี่ยมันก็ได้มีหุ่นยนต์เซนทูเรียนเดินผ่านมาพอดีครับแล้วจู่ๆเนี่ยสัญชาตญาณของอาริต้ากลับไม่กลัวหุ่นยนต์ตัวนั้นเลยครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้จะทำร้ายอาริต้าหรอกนะมันแค่จะเดินผ่านเท่านั้นเองจนฮิวโก้หรือว่าพระเอกเนี่ยผ่านมาเจอจึงเข้ามาช่วยดึงอาริต้าออกไปครับและเมื่อฮิวโก้เห็นว่าอาริต้าเธอเป็นไซบอร์กก็ตะลึงเอา มากๆและฮิวโก้ก็ชอบร่างกายของอาริตาส่วนทางด้านอาริตาเนี่ยก็เหมือนว่าจะชอบฮิวโก้ด้วยเช่นกันครับหลังจากที่ทั้งคู่ได้คุยกันก็ทำให้ฮิวโก้รู้ว่าอาริตาเธอถูกทิ้งลงมาจากนครซาเลมแล้วเธอก็จำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้แต่เหมือนว่าหมออีโดเนี่ยพยายามขัดขวางไม่ให้อาริตาไปรู้จักกับฮิวโก้จนมาคืนนึงครับผมในเมืองก็ได้มีเหตุฆ่าชิงชิ้นส่วนเกิดขึ้นและคืนนั้นอาริต้าก็เห็นว่าหมออีโดได้แอบย่องเข้ามาในบ้านแถมมือของเขามันยังมีบาดแผลอีกด้วยอาริต้าก็เลยคิดว่าหมออีโดเนี่ยคือหนึ่งในโจรขโมยชิ้นส่วนนั่นเองครับวันต่อมาในขณะที่อาริต้าเดินออกจากบ้านก็ได้ไปสวนทางกับชีเลนซึ่งชีเลนเนี่ยก็คือเมียเก่าของหมออีโดนั่นแหละครับและเมื่อเธอเห็นอาริต้าก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นฝีมือของหมออีโดเพราะร่างกายมันเป็นของลูกสาวทั้งคู่นะครับและชีเลนเนี่ยก็เข้ามาคุยกับอีโดเรื่องร่างของลูกสาวเพราะเธอคิดว่าหมออีโดน่าจะทำลายมันทิ้งไปตั้งนานแล้วแต่ว่าสิ่งที่เธอตั้งใจจะมาคุยกับหมออีโดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เธออยากให้หมออีโดไปช่วยสร้างหุ่นยนต์เพื่อแข่งมอเตอร์บอลซึ่งคนที่ชีเลนกำลังทำงานให้ก็คือเวกเตอร์เป็นคนที่จะสามารถช่วยให้เธอได้กลับไปยังนครซาเลมอีกครั้งความจริงทั้งคู่เคยอยู่นครซาเลมมาก่อนนะครับแต่หมออีโดก็ไม่ได้ต้องการจะกลับไปเพราะเขาอยากอยู่ที่เมืองเศษเหล็กเพื่อรักษาซ่อมแซมร่างกายให้กับคนจนส่วนทางด้านอาริต้าเธอก็ได้มาเจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังซ้อมเล่นมอเตอร์บอลซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีฮิวโก้อยู่ด้วยครับฮิวโก้ที่เห็นว่าอาริต้าเธอสนใจในมอเตอร์บอลจึงชักชวนให้เธอมาร่วมซ้อมด้วยแต่ว่าอาริต้าที่ไม่เคยเล่นมอเตอร์บอลมาก่อนกลับเล่นมันออกมาได้ดีเกินคาดครับผมแล้วหลังจากนั้นฮิวโก้ก็ได้พาอาริต้าไปเที่ยวรอบเมืองทำให้อาริต้ารู้ว่าความฝันของฮิวโก้นั่นคือการได้ขึ้นไปยังนครซาเลมและฮิวโก้ก็ได้บอกกับอาริต้าว่าตัวเขาเองก็พอจะมี back หนุนหลังสามารถทำให้เขาได้ขึ้นไปได้และเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ขึ้นไปอยู่บนนครซาเลมและในคืนนั้นเองครับอาริต้าก็เห็นว่าหมออีโดนั้นออกจากบ้านตอนกลางดึกอีกแล้วครับผมเธอเนี่ยจึงแอบตามหมออีโดออกไปด้วยและเมื่อเธอเห็นว่าหมออีโดกำลังจะลงมือฆ่าหญิงสาวอาริต้าก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ครับเพราะเธอคิดว่าหมออีโดกำลังจะปล้นผู้หญิงคนนั้นแต่อาริต้าเข้าใจผิดความจริงแล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือกับดักที่โจรมันเอาไว้หลอกเหยื่อครับส่วนหมออีโดเนี่ยเขาเป็น hunter warrior ที่จะมาจัดการกับโจรเพื่อล่าฆ่าหัวนั่นเองแล้วหมออีโดก็ได้บอกให้อาริต้าเธอหลบไปก่อนที่จะไปจัดการกับพวกโจรแต่ด้วยความที่โจรมันมีเยอะกว่านะครับทำให้หมออีโดเนี่ยพลาดและก็กำลังจะถูกพวกโจรมันฆ่าเอาชิ้นส่วนหมออีโดก็เลยตะโกนบอกให้อาริต้าเธอวิ่งหนีแต่อาริต้าเธอเลือกที่จะไม่หนีครับวิ่งเข้ามาจัดการพวกโจรซึ่งเธอก็สามารถจัดการมันไปอย่างง่ายดายและฆ่าพวกโจรไปได้ถึง2คนครับผมแต่ว่าในขณะที่อาริต้ากำลังทำการต่อสู้ความทรงจำบางอย่างส่วนหนึ่งของเธอมันก็ได้กลับมาเป็นภาพตอนที่เธอกำลังรบอยู่ในสงครามอวกาศแล้วก็มีคนเรียกชื่อเธอว่า 2019 หลังจากนั้นอลิต้าก็ได้ฝากรอยแค้นโดยการตัดแขนของโจรขโมยชิ้นส่วนก่อนที่มันจะหนีไปได้ครับหลังจากนั้นอลิต้าเธอก็ได้เค้นถามหมออีโดว่าฉันเป็นใครกันแน่ทำไมฉันถึงเห็นภาพว่ากำลังต่อสู้อยู่ในสงครามอวกาศแล้วอีโดคุณเป็น hunter เพราะอะไรแล้วร่างที่ฉันใช้อยู่มันเป็นของใครกันจากนั้นหมออีโดก็ได้ตัดสินใจกลับไปเล่าให้อลิต้าฟังครับว่าความจริงร่างที่อลิต้าใช้อยู่มันเป็นของลูกสาวเขาและหมออีโดก็ได้เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเคยสร้างอวัยวะในการแข่งขันมอเตอร์บอลมาก่อนซึ่งเขาก็ทำออกมาได้แข็งแกร่งมากๆครับจนมาวันหนึ่งคนที่เขาเคยสร้างอวัยวะให้ย้อนกลับมาทำร้ายเขาโดยการพรากลูกสาวจากเขาไปคือลูกสาวของหมออีโดเนี่ยป่วยเป็นคนพิการนะครับเขาก็เลยตั้งใจจะออกแบบร่างนี้เพื่อลูกสาวของเขาโดยเฉพาะแต่ก็ยังไม่ทันจะได้ใช้มันนะและหลังจากที่เสียลูกสาวไปชีเลนภรรยาของเขาก็รับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกสาวเธอจึงทิ้งหมออีโดภายหลังหมออีโดจึงไปสมัครเป็น hunter warrior จัดการกับโจรทุกคนที่ขโมยชิ้นส่วนเพื่อนำไปแลกค่าหัวแล้วเอาเงินไปซื้อชิ้นส่วนมารักษาคนจนส่วนอลิตาหมออีโดเนี่ยเชื่อว่าเธอเป็นเทคโนโลยีในสมัยก่อนยุคสงครามอวกาศซึ่งตอนนี้มันก็ได้หายสาบสูญไปแล้วครับหมออีโดก็ไม่อยากจะเชื่ออีกอย่างหัวใจของอลิตาก็มีเครื่องปฏิสสารขนาดเล็กเป็นพิเศษทำให้หัวใจเธอแข็งแกร่งกว่าเด็กปกติซึ่งถ้าเทียบกับยุคก่อนสงครามอวกาศนั่นคือ300ปีก่อนก็คงจะเป็นคนปกตินะครับขณะเดียวกันกูวิสกาหรือโจรที่มันถูกอลิตาเธอตัดแขนความจริงมันคือลูกสมุนของเวกเตอร์ผู้ที่เป็นหัวหน้าของชีเลนเอาง่ายๆคือเวกเตอร์ก็เปรียบเสมือนมาเฟียของเมืองเศษเหล็กเนี่ยแหละครับโดยมีโนวาที่อยู่บนนครซาเลมเป็นคนที่สามารถควบคุมร่างของเวกเตอร์ได้ตลอดเวลาผ่านพลังจิตแล้วโนวาที่เห็นทักษะพละกำลังการต่อสู้ของอาริต้าก็รู้ได้ทันทีว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆจึงออกคำสั่งให้เวกเตอร์กับชีเลนตามฆ่าอาริต้าทันทีครับถ้าหากทำสำเร็จเนี่ยโนวาก็จะให้ในสิ่งที่ชีเลนต้องการนั่นคือการได้กลับไปยังนครซาเลมอีกครั้งวันต่อมานะครับผมอาริต้าเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปดูการแข่งขันมอเตอร์บอลกับฮิวโก้เป็นครั้งแรกซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอรู้ว่าคนที่ฮิวโก้กำลังทำงานให้เนี่ยก็คือเวกเตอร์นั่นเองครับและงานของฮิวโก้ก็คือการปล้นชิ้นส่วนมาให้กับเวกเตอร์เพื่อเอามาสร้างหุ่นยนต์ในการแข่งมอเตอร์บอลแต่ว่าฮิวโก้ก็ยังคงปิดบังเรื่องนี้กับอาริต้าไม่ให้เธอรู้ครับจนรุ่งเช้าวันต่อมาฮิวโก้กับพรรคพวกก็ได้พาอาริต้าไปดูซากยานอวกาศในสมัยยุคสงครามที่ถูกปล่อยร้างเนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีจากดาวอังคารนะครับก็เลยไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถแฮกระบบมันได้พออาริต้าได้ไปเจอยานที่มาจากเอิร์มหรือดาวอังคารเนี่ยก็รู้สึกคุ้นชินกับมันเอามากๆและสัญชาตญาณมันก็สั่งให้เธอปลดล็อกระบบยานลำนั้นได้อย่างง่ายดายครับผมมันก็เลยทำให้อาริต้าได้ไปเจอกับร่างร่างหนึ่งมันคือร่างของนักรบเอิร์มเบอร์เซอร์เกอร์ซึ่งมันก็คือร่างของเธอเองนั่นแหละครับที่เคยใช้ในสงครามอวกาศอาริต้าไม่รอช้าเลยนะหลังจากที่เธอนำร่างออกมาจากซากยานอาริต้าก็ได้เอาร่างไปหาหมออีโดทันทีเพื่อให้หมออีโดเนี่ยทำการเชื่อมต่อเธอเข้ากับร่างนี้แต่ว่าหมออีโดก็ไม่ยอมครับผมเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเธอได้ร่างนี้ไป อาริต้าต้องไปสมัครเป็น Hunter Warrior แล้วมันอาจจะเป็นอันตรายกับตัวเธอนั่นเองครับนั่นก็เลยทำให้อาริต้าเธอโมโหหมออีโดเอามากๆหลังจากนั้นอาริต้าก็ตัดสินใจไม่ง้อหมออีโดแล้วครับผมเธอขอให้ฮิวโก้พาเธอไปสมัครเป็น Hunter Warrior และทันทีที่เธอได้ป้าย Hunter อาริต้าก็เดินทางไปที่บาร์ Hunter Warrior ครับเพื่อขอให้ Hunter ทุกคนร่วมมือจัดการกับกรูวิสกาคือก่อนหน้านี้เธอกับหมออีโดได้ไปรู้มาว่ากูวิสกาเนี่ยมันมีแบ็คคอยหนุนหลังทำให้มันเป็นโจรที่ไร้ค่าหัวครับผมมันก็เลยไม่มี Hunter คนไหนมาจัดการมันสักทีแล้วด้วยความที่อาริต้าเป็น Hunter ฝึกหัดยังไม่มีประสบการณ์บวกกับ Hunter ทุกคนทำเพื่อเงินการจะไปจัดการกับกูวิสกาที่เป็นงานฟรีเนี่ยจึงไม่มีใครสนใจร่วมด้วยเลยสักคนครับและซาปันผู้ครอบครองดาบดามัสกัสแห่งเอิมหนึ่งใน Hunter ก็ได้พูดจาดูถูกอาริต้านะครับทำให้อาริต้าเธอไม่พอใจและได้เล่นงานซาปันยับเลยครับผมหลังจากนั้นอาริต้าก็ท้าทุกคนถ้าหากว่าเธอชนะทุกคนจะต้องร่วมมือกับเธอเพื่อจัดการกับกูวิสกา Hunter ทุกคนพอถูกเด็กผู้หญิงมาหยามถึงถิ่นก็ไม่ยอมครับทำการลุมอาริต้าทันทีแต่ว่าก็ไม่มี Hunter คนไหนสู้อาริต้าได้เลยนะจนกระทั่งหมออีโดต้องเข้ามาห้ามครับด้วยความที่ Hunter ทุกคนเคยรักษาฟรีกับหมออีโดนะครับก็เลยต้องยอมหยุดทะเลาะวิวาทแต่ว่าทันใดนั้นเองกรูวิสกาที่เพิ่งไปอัปเกรดร่างใหม่ก็ได้ตามเข้ามาเพื่อที่จะจัดการกับอาริต้าครับผมคือก็ไม่มี Hunter คนไหนกล้าขัดขวางมันเลยสักคนนะแต่ว่าเจ้าหมาที่อาริต้าเคยเล่นด้วยในตอนเริ่มเรื่องก็ได้แสดงความรักที่มีต่ออาริต้าต้องบอกก่อนว่าเจ้าของหมาตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน Hunter นั่นแหละครับแต่ว่ากูวิสก้ามันก็ได้ฆ่าหมาตัวนั้นทิ้งต่อหน้าอาริต้าทำให้อาริต้ายิ่งโกรธกูวิสก้าครับผมเธอก็ได้นำเลือดเจ้าหมามาป้ายตรงใต้ตาเพื่อเป็นการบอกว่าเธอจะแก้แค้นให้เองหลังจากนั้นอาริต้าก็ได้ลงไปต่อสู้กับกูวิสก้าที่ใต้ดินคือกูวิสก้ามันพยายามให้อาริต้าไปต่อสู้ในที่ของมันนะครับนั่นก็เลยทำให้อาริต้าเสียเปรียบแล้วโดยความที่กูวิสก้ามันถูกอัปเกรดมาให้โหดขึ้นอาริต้าจึงพลาดท่าโดนกูวิสก้ามันตัดร่างเธอขาดเป็นท่อนๆเลยครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วหมออีโดกับ Hunter ที่เป็นเจ้าของหมาก็ได้เข้ามาช่วยอาริต้าเอาไว้ครับหลังจากนั้นเนี่ยทำให้หมออีโดก็จำเป็นที่ต้องเชื่อมต่ออาริต้าเข้ากับร่าง Berserker ซึ่งเธอกับร่างใหม่ก็สามารถผสานเข้าหากันได้ดีมากๆเลยครับส่วนทางด้านกรูวิสก้าที่ต้องพ่ายแพ้กลับไปอีกครั้งก็ทำให้โนวาต้องหาวิธีอื่นในการจัดการกับอาริต้าโดยการให้ฮิวโก้เนี่ยไปชักชวนอาริต้าเข้ามาแข่งขันมอเตอร์บอลซึ่งฮิวโก้เองก็ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วโนวามันหลอกเอาอาริต้ามาฆ่าแล้วมอเตอร์บอลที่เป็นกีฬาที่อาริต้าชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้เธอนั้นยอมตกลงรับปากทันทีแล้วก็มาถึงวันที่อาริต้าต้องทำการแข่งขันมอเตอร์บอลซึ่งเวกเตอร์มันก็ได้วางแผนไว้หมดแล้วนะครับโดยมันได้อัดฉีดผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันให้จัดการกับอาริต้าตอนอยู่ในสนามแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้นโดยก่อนจะแข่งเนี่ยอาริต้าเธอก็ได้เขียนหมายเลขตัวเองเป็นหมายเลข 99 ที่เธอเชื่อว่าเป็นหมายเลขประจำตัวในตอนที่เธอยังเป็นนักรบนะครับแล้วหมออีโดที่นั่งเชียร์อยู่ข้างสนามจู่ๆเนี่ยก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติเพราะว่าคนที่ลงแข่งมันเป็นโจรที่มีค่าหัวทั้งนั้นเลยครับเขาจึงรีบโทรบอกอาริต้าให้รู้ตัวแต่ก็ไม่ทันแล้วนะการแข่งมันก็เริ่มขึ้นและทันทีที่เริ่มแข่งคือไม่มีใครสนใจลูกบอลเลยครับเพราะพวกมันตั้งใจจะมาฆ่าอาริต้าอยู่แล้วและในขณะเดียวกันฮิวโก้ที่ไม่ได้อยู่ดูอาริต้าเธอแข่งมอเตอร์บอลคือเขาตัดสินใจวางมือครับและได้เข้ามาเตือนให้เพื่อนๆวางมือกับเขาด้วยแต่ความที่ขณะนั้นเพื่อนของฮิวโก้ก็กำลังปล้นชิ้นส่วนกันอยู่นะครับทำให้เพื่อนไม่พอใจฮิวโก้จนทั้งคู่ต้องทะเลาะกันแต่ว่าทันใดนั้นซาปันที่เป็น hunter ก็ผ่านมาพอดีครับผมคือมันก็แค้นอาริตาอยู่แล้วนะครับและถึงแม้ฮิวโก้จะไม่มีค่าหัวเพราะเขาไม่เคยฆ่าใครแต่มันก็ต้องการที่จะฆ่าฮิวโก้และก่อนที่มันจะฆ่าเนี่ยมันก็ได้ฆ่าคนและใส่ร้ายตั้งค่าหัวว่าฮิวโก้เป็นคนทำแต่ว่าตอนที่ฮิวโก้กำลังจะถูกซันปันตัดคอเพื่อนของเขาก็ได้พยายามที่จะเข้ามาช่วยทำให้เพื่อนของฮิวโก้โดนซาปันมันฆ่าแทนครับทางด้านฮิวโก้ก็เลยอาศัยจังหวะที่มันไปฆ่าเพื่อนของเขาวิ่งหนีทันทีและโทรไปหาอาริต้าเพื่อให้เธอรีบมาช่วยทางด้านอาริต้าพอเธอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็หนีออกมาจากสนามทันทีเลยครับและถึงแม้ว่าพวกนักแข่งมอเตอร์บอลมันจะตามออกมาฆ่าอาริต้าด้วยเธอก็สามารถจัดการพวกมันได้หมดแล้วเธอก็สามารถไปช่วยฮิวโก้ได้ทันเวลาพอดีครับแต่นั่นก็ทำให้เธอรู้ความจริงจากซันปันนะฮะว่าจริงๆแล้วฮิวโก้เป็นโจรขโมยชิ้นส่วนเป็นคนที่เธอต้องฆ่าซึ่งตอนนี้ฮิวโก้มันก็ได้มีค่าหัวเรียบร้อยแล้วครับก็ทำให้อาริต้าเธอนั้นเสียใจมากๆเลยแต่ว่าซันปันมันก็ได้อาศัยจังหวะที่อาริต้ากำลังยืนเสียใจเนี่ยแทงไปที่ฮิวโก้แล้วขณะนั้นมันก็ได้มีหุ่นยนต์เซนทูเรียนกำลังมาตามจับฮิวโก้พอดีครับอาริต้าก็เลยตัดสินใจเอาฮิวโก้เข้าไปหลบในตึกร้างซึ่งฮิวโก้ที่ยังไม่ตายก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดอาริต้าออกไปโดยที่ไม่มีศพของเขาพวกมันก็จะถือว่าอาริต้าทำผิดกฎฮิวโก้ก็ได้ขอโทษอาริต้าที่เขาเคยขโมยชิ้นส่วนไปให้กับเวกเตอร์และวันนี้เขาตัดสินใจจะหยุดทุกอย่างเพราะเขารักอาริต้าแต่ว่ามันก็สายไปแล้วครับและขณะนั้นชีเลนที่ถูกเวกเตอร์ให้สั่งมาตามจับตัวอาริต้าก็ได้มาเจอแล้วเกิดความสงสารเธอจึงตัดสินใจช่วยอาริต้าแล้วก็ช่วยชีวิตฮิวโก้โดยการตัดคอและต่อเส้นเลือดเข้ากับร่างของอาริต้าเพื่อไปหลอกเซนทูเรียนว่าฮิวโก้ได้ตายไปแล้วเซนทูเรียนมันก็เชื่อนะครับแต่ว่าทางด้านซันปันมันรู้ทันแผนของอาริต้าและในตอนที่มันพยายามจะแฉอาริต้าเนี่ยเซนทูเรียนกลับคิดว่ามันพยายามที่จะแย่งผลงานครับผมกลายเป็นซันปันเป็นคนทำผิดกฎอาริต้าก็เลยแย่งดาบดามัสกัสในตำนานมาจากมือของซันปันแล้วก็ฟันไปที่หน้าของมันหนึ่งทีคือหลังจากนั้นอาริต้าก็ยึดดาบของซันปันไปเป็นของตัวเองเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาริต้าก็นำหัวของฮิวโก้ไปให้กับหมออีโดทำการต่อร่างให้เป็นไซบอร์กแล้วหมออีโดก็ได้บอกกับอาริต้าว่าฮิวโก้ถูกเวกเตอร์มันหลอกใช้มาโดยตลอดต่อให้ฮิวโก้รับใช้เวกเตอร์ให้ตายเขาก็ไม่มีทางได้ขึ้นไปยังนครซาเลมการจะขึ้นไปได้ทางเดียวก็คือต้องเป็นแชมป์มอเตอร์บอลเท่านั้น หมออีโดก็เลยยอมบอกความจริงกับอาริต้านะครับว่าที่เขารู้เพราะว่าเขากับชีเลนเนี่ยเคยอยู่บนนั้นมาก่อนแต่ว่าพอตอนลูกสาวทั้งคู่ป่วยก็ถูกขับไล่ให้ลงมาอยู่ที่เมืองเศษเหล็กและคนที่ไล่ทั้งคู่ลงมาก็คือคนที่เฝ้ามองอยู่หลังดวงตาและเป็นคนควบคุมเวกเตอร์เขาคือโนวานั่นเองครับหลังจากนั้นอาริต้าก็ได้บุกเข้าไปหาเวกเตอร์ทันทีแล้วคือเธอก็สามารถจัดการกับสมุนของเวกเตอร์และเข้าไปถึงตัวเวกเตอร์ได้อย่างง่ายดายซึ่งก่อนหน้านี้เวกเตอร์มันก็ได้ทำการฆ่าชีเลนไปแล้วครับข้อหาที่ไปช่วยอาริต้ากับฮิวโก้แต่ว่าทันใดนั้นกูวิดก้าเจ้าเดิมมันก็ได้โผล่มาจัดการกับอาริต้าแล้วขณะที่อาริต้าเธอกำลังจะเสียเปรียบเธอก็ได้เห็นความทรงจำบางอย่างนะครับว่าความจริงแล้วในสมัยที่เธอเป็นนักรบเธอกำลังต่อสู้กับนครซาเลมภารกิจของเธอเนี่ยก็คือทำลายโนวากับนครซาเลมอาริต้าก็ได้ฮึดลุกขึ้นมาแล้วก็จัดการฆ่ากูวิดก้าทิ้งทันทีเลยครับผมหลังจากนั้นโนวามันก็ได้เข้ามาควบคุมเวกเตอร์แล้วก็เตือนอาริต้านะครับว่าถ้าเกิดเธอยอมหยุดและออกไปจากเมืองนี้โนวามันจะไม่ทำอะไรเธอแต่ถ้าเธอยังอยู่และจ้องจะทำลายนครซาเลมต่อถึงมันจะทำอะไรอาริต้าไม่ได้แต่มันก็ยังสามารถทำกับหมออีโดและฮิวโก้ซึ่งเป็นคนธรรมดาได้อาริต้าถึงได้ยินแบบนั้นก็ไม่สนใจครับผมฆ่าเวกเตอร์ที่เป็นหุ่นเชิดของโนวาทิ้งทันทีหลังจากนั้นเนี่ยอาริต้าก็ได้รับสายจากหมออีโดว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มาตามหาตัวฮิวโก้และฮิวโก้ก็พยายามหนีขึ้นไปบนนครซาเลมอาริต้าที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบตามฮิวโก้ไปทันทีเลยครับเพื่อไปห้ามฮิวโก้ไม่ให้ปีนขึ้นไปแต่ว่าฮิวโก้ก็ไม่ฟังครับเพราะถึงเขาจะอยู่ที่เมืองเศษเหล็กยังไงเขาก็ต้องถูกฆ่าอยู่ดีแต่ว่าขณะนั้นโนวาที่มันรู้เห็นทุกอย่างก็ได้ปล่อยวงแหวนมาตามท่อครับเพื่อที่จะจัดการกับทั้งคู่ด้วยความที่ฮิวโก้เป็นมนุษย์ธรรมดาทำให้เขากระโดดไม่ผ่านวงแหวนกงจักรถูกตัดเป็นท่อนๆเลยครับผมทางด้านอาริต้าก็สามารถคว้ามือของฮิวโก้ไว้ได้แต่ว่าสุดท้ายฮิวโก้เนี่ยก็ตกลงมาตายในที่สุดครับซึ่งอาริต้าก็เสียใจมากๆเลยครับผมที่ต้องเสียคนรักไปหลังจากนั้นต่อมาอาริต้าก็ได้ลงแข่งขันมอเตอร์บอลอีกครั้งเพื่อเป็นการสานฝันให้กับคนรักของเขาอย่างฮิวโก้ซึ่งก็มีโนวาคอยจับตาดูเธออยู่ตลอดนะครับแล้วเรื่องราวของ Alita Battle Angel ก็จบลงโอเคเป็นยังไงบ้างครับหนังที่ผมนำมาสปอยสนุกถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนจะจากกันไปผมก็อยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนพวกเราให้เกิดคลิปดีๆแบบนี้ LINE แอดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือคลิกที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันครับและถ้าใครต้องการดูหนังเรื่องนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำเป็น s88hd.com คมชัดไม่สะดุดสุดทุกเรื่องในมือถือก็ดูได้เช่นกันนะสำหรับวันนี้ผมตอง8ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ